ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับพวกผมใน Roblox นะครับแบบสุ่ม brainrot กัน ซึ่งแบบนี้เนี่ยมีระบบที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจเลย ก็คือการสุ่ม mutate เป็นการพัฒนาอัพ mutate ไปเรื่อยๆนะครับ ตามขั้นตามขั้น ซึ่งก็ต้องใช้โชคนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ของผม เจ้าโลมากล้วยนะครับขั้นมีขั้นต่อไปคือ 360 บาท กดมาปุ๊บ ก็จะมีโอกาส 75%เป็น golden แล้วก็ 25% นะครับ กลับไปเป็น default เลยไม่มี mutate เลย อ่ะ ลองดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ กดไปเลย 80% เป็น steel มาเลยครับ กดไปปุ๊บ ได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะขนาด 80% ยังไม่ได้เลยครับผม ก็แสดงว่าเกลือมากๆ บอกแค่นี้แหละ โอเค อันนี้กลายเป็น golden
Bananita dolfinita.
นี่นะครับ แล้วก็จะขึ้นมา แล้วก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ โดย mutate มีทั้งหมดโอ้เยอะนะครับ เนี่ย มีเยอะเลย แล้วก็ไข่ แต่ตัวนี้ก็มีผลอยู่ดีนะครับ คือถ้าตัวไม่ดีเงินมันก็น้อย อัพไปเลยครับ diamond เนี่ย อัพไปเลย แต่นี้ไม่คุ้มละแพง มาเราดูกัน ติดไหม โอเค กลายเป็น steel
Ta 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 sahur.
กลายเป็น112 บาท อันนี้2,000 อัพไปเลย ยาวๆครับ อันนี้เป็น diamond ไปเลย มา ได้ไหมเฮ้ย ไม่ได้เหรอ พอไม่ได้แล้วก็ต้องสุ่มใหม่นะครับ นี้ได้ไหม diamond โอเค diamond ได้
Bananita dolfinita.
สวยครับ อันนี้โอเค ไปเลย 2,000 กว่าบาท แพงแพง อันนี้ได้ไหม diamond โอเคได้
Frulli frulla.
เป็น40 บาท มา golden โอเค golden สุ่มไข่อันนี้ก็จะมีไข่รวมกันนะครับแล้วจะ mutate ใหม่มาเลย ซึ่งผมว่าระบบนี้ดีมากเลย แต่ว่าได้ยากไปหน่อย นี้เป็นไข่ steel โอ้อยากได้นะอยากได้ไข่ epic นะอ๋อ epic ก็คือไข่อันนี้ 150,000น่าจะพอได้อยู่ เก็บตังค์สักหน่อย น่าจะได้ ผมเอาตัวนี้ไปขายแล้วกัน
Frulli frulla.
เอาไข่แรมาใส่ โอเค ก็ไปขายได้เท่าไหร่1,100กับ400โอเค 5,000เลยแพงมากเลย เอาวันนี้ดีกว่า หวังว่ามันจะติดนะ โอเค ติดไหม diamond ขอร้องละ โอเค
Ta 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 sahur.
อุ้ยโอ้โห30,000แต่400กว่าก็โอเคอยู่นะ ได้เงินเยอะมากเลย เอามาเปิดมาไข่แรได้อะไร ดูหน่อยสิ โก้คาเมโล โอ้ ราคา โอเค ติดไหม steel โอเค steel golden เปิดสิ มา ติดไหม golden ยังไม่ติด โอ้3 บาท เงาอะ
Chimpanzini bananini.
ทิ้งไปครับ อุ้ยไข่นี้คือ egg เอามา อุ้ย rare egg เอามา เอา rare egg ดีกว่าครับ เย่ เปลี่ยนเป็น steel ผมอยากลองอัพอันนี้ดู 15% เนโมโล มันก็โอกาสมันก็น้อยอยู่นะครับ แถมใช้เวลานานด้วย อัพอันนี้ก่อนแล้วกัน ที่แน่ๆอัพให้เป็น golden ก่อน มา เย่
Frigo camelo.
64 บาท ไปต่อเลยครับ ที่ diamond มา ได้ไหม golden ก็ไม่ใช่ diamond แล้วเหรอเนี่ย
Camelo.
อุ้ย
Bombardiro crocodilo.
ของดีครับ ของดี epic ไปเลย steel ติดไหม โอเค มา ป้าม แล้วก็
Bombardiro crocodilo.
ต่อเลยครับ golden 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 ติดไหม golden โอ้โห แค่ golden ก็ไม่ติดแล้วเหรอทำไมมัน ใจร้ายใจดำขนาดนี้ ใจคอมันจะไม่ให้เติบโตกันเลยเหรอ โอเค ได้มาแสนกว่าบาทละ โอเค แล้วก็ไป golden อย่างว่องไว มา ได้ไหม โอเค golden
Bombardiro crocodilo.
golden ต่อไป diamond เลยครับ อย่ารีรอ 5,000เอาผมลองดูแล้วกัน 5,000 ได้หรือเปล่า 45 วิ อันนี้ถ้าเป็น diamond ได้ก็ดีครับ เพราะมันเขาจะมี quest อันนี้ด้วยนะ Strawberry Dragon มา โอ้โห เนี่ย ให้เอา diamond บูมซี blood เลยเหรอ บัตรมันขั้นไหนอะโอ้โห มันจะติดไหมล่ะ ลูกพี่ rainbow คาราเลโล อันนี้ shadow อูดินดิน shadow โอ้โห มันไกลเกิน จะได้ไหมล่ะลูกพี่ เอามา golden golden เสร็จ diamond ได้ยังได้แล้วมั้ง เออ ได้แล้วครับ โอเค ไข่ ancient Emerald ผมทิ้งไว้เลยครับไม่ต้องเสียดาย อุ้ย Hell Egg 750,000
Bananini.
อันนี้มา ที่เธอขอร้องโอ้โห <laughs> เอ้ย เอามา diamond ติดไหม ไม่ติดอะไรเลยโอ้โห มันอะไรกันเนี่ยเพราะว่าโอกาส มันก็ไม่ได้น้อยด้วยนะที่มันจะไม่ติดอ่ะ อันนี้ผมว่าผมกดไปเลยดีกว่าเสี่ยงไปเลยครับเพราะเนี่ยได้เงินเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่งอ่ะเสี่ยงไปเลย 30,000 มา อันนี้ก็เหมือนกันกดไปเลย ได้เงินเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่ง กดไปครับ มันเป็นหัวใจหลักของเกมนี้อยู่แล้ว ผมถามจริงเหอะไอ้นี่ทำไมมันจะผ่านไม่ได้เชียวเหรอไปเป็น diamond เนี่ย มันไม่ได้ น้อยเลยนะโอกาสอะจริงๆ เอามา emerald ได้ไหม เออ โอเค ต่อไป volcano 320 หมื่น เอามา golden ไป diamond อันนี้มา เฮ้ย skip อะไรล่ะ <laughs> โอ้ เอามาลุ้นตัวนี้กันครับ ว่า 20,000 ของเรายังเหลือรอดอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ 20,000 30,000 โอเค800ครับอุ้ยโอ้โหแสน <laughs> แพงจัด ได้แล้วครับ บอมบาดิโล diamond อันนี้ยิ่งหนักเลยยิ่ง up ยิ่งลด <laughs> อันนี้ up ก็มัน320เองอะมันไม่ได้เยอะเลยอะ อันนี้ก็อีกนานเลยเฮลเอกกว่าจะได้ แต่มันก็ อันนี้ก็อุตส่าห์มาแล้ว โอ้ดูครับ คือจาก diamond อะ ลงมา ไม่มี mutate อะ คิดดูดิ มันขนาดไหนครับ โอเค golden เอากลับไป diamond เหมือนเดิมให้ได้ก่อนครับ อันนี้ 20,000เหรอถ้า up เป็น700กดไปเลยครับเราเสี่ยงดวงไปเลย นี่เนี่ยมันไม่คุ้มมัน96 บาทแต่คุณกดไปเถอะ เอามาอันเนี้ย โอเค diamond เหมือนเดิมละ emerald ไปเลย มา emerald โอ้ โอ้โห หนักเลย หนักเลยอย่างนี้ อันเนี้ยได้แน่นอนครับ Emerald เนี่ย มันไม่ทำให้ผมผิดหวังหรอก อ่ะ diamond ได้ละ 20,000 up ไป อันนี้มา Emerald เออ นั่นแหละ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนถึง Volcano เลยนะครับ เพราะยังไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่ นี่ Volcano 30,000 กว่าแพงแพง คาปูชิโน่ได้ไหม โอเค มาแล้วครับระดับความหายากใหม่ ระดับ Volcano มา Emerald จงออกมา โอเค โอเค ตอนนี้ขั้นต่ำคือ Emerald นะครับ ซึ่งก็ไม่อยากกดอัพต่อไปด้วย เพราะว่า แพงเหลือเกิน เพื่อความรุ่งโรจน์ครับ ก็จัดมาเลย เราจะต้องทำให้ขั้นต่ำมันกลายเป็น Volcano ให้ได้ครับ อะไรครับ ตาตาตา Volcano มาแน่นอน 3 2 1อ๋อผมนึกว่าจะไม่ได้ซะละ โอ้โหขั้นต่อไป 460,000 โอเคแต่ได้เงินเยอะครับ ได้ปีละ 1,700 โอเค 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 มาที่ไอ้สองตัวนี้ วัดใจไปเลย Volcano โอเค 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 ตัวนี้ มาหน่อยลูก Volcano ไอ้นี่เป็นอะไรเนี่ยผมว่าไอ้นี่แหละ ตัวแบบ ตัวพาเสียตังค์เลย คือ <laughs> สุ่มไปเท่าไหร่เท่าไหร่ไอ้เนี่ยเสียเยอะสุดแล้วไอ้ตัวเนี้ย ตัวอื่นเขาเสียกันไม่เท่าไหร่ นี่เสียอย่างเยอะ เอามาตัวท้ายครับ ก่อน เอาตัวหนึ่ง โอ้โห โอเคครับ ยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจงานให้ผม ทำคลิปต่อไปเลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ